แบ็คขวาจำเป็นอย่างวัตรุเอนโดนะครับ หนูเดาก็น่าจะเป็นไม่เคอร์ติสโจนก็วัตรุเอนโดแต่ว่าที่หนูเดาผิดเดาพลาดไปก็คือ ฝั่งซ้ายหนูคิดว่าจะน่าจะเป็นมิลอสเคอร์เคสแต่เมื่อคืนเป็น ร็อบโบ นะ ก็พอ เห็นภาพของวัตรุเอนโดก็น่ากลัวเหมือนกันนะต้องหามเปลออกจากสนามก็ขอให้ หายกลับมาไวๆนะครับ คือหนูไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอ กล้ามเนื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจใช่ไหมวิธีการซ้อม กับการลงเล่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเมื่อก่อนวัตรุเอนโดเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ็บยากพอสมควรนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงในยุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่พออันนี้ความคิดของหนูนะส่วนตัวนะพอกล้ามเนื้อที่มันแบบว่ามันไม่ค่อยได้ลงเล่นมันไม่อะไรเงี้ย หรืออาจจะเหลี่ยมบอล มันอาจจะลืมไปบ้างเพราะว่าในสนามซ้อมกับในสนามจริงมันต่างกันพอสมควร ก็ขอให้หายกลับมาไวๆนะครับครึ่งแรกนะครับก็ดูอึดอัดแต่อย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า มันเนียนตาแล้วก็ดีขึ้นนะครับน่าจะกลับมาใช้คำว่าช่วงนี้ ร่างทองก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ กับเวอร์จิลฟานไดค์เมื่อคืนถือว่า รับได้ดีแล้วก็เขาเรียกอะไรปิดเกมรุกของซันเดอร์แลนด์ไม่ว่าจะเป็นเกมโต้กลับ กองหน้านี่เฉิดฉายไม่ได้เลยปกติไอ้ตัวที่เคยทำประตูได้ก็ สร้างความแตกต่างให้กับทีมซันเดอร์แลนด์ไม่ได้เลย ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของอิบราฮิมาโกนาเต้กับ เวอร์จิลฟานไดค์นะครับสุดท้ายมา ได้ประตูขึ้นนำนะครับจากลูกเตะมุมเปิดมาโดยโมเมดซาร่าแล้วก็หม่งเข้าไปโดยพี่ใหญ่นะครับเวอร์จิลฟานไดค์ก็ นำ 1-0 นะฮะหนูเชื่อว่าเด็กหงส์ทุกคนเฮแล้วก็ใจชื้นว่า มันต้องมาได้แล้วเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาคือเราจะสังเกตได้เลยว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ย เขาเลือกที่จะเล่นรับลึกแล้วก็โต้กลับ ทีนี้เราก็รอดูว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะเจาะได้เราจะหาทางเข้าทำประตูได้ซ้ายก็แล้วขวาก็แล้วตรงกลางก็แล้วโยนก็แล้วยิงไกลก็แล้วมันก็เฉียดไปเฉียดมานะครับสุดท้ายก็เป็นเวอร์จิลฟานไดค์ทำประตูขึ้นนำ แต่ อีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอ พอขึ้นนำแป๊บหนึ่งเอาแยะ คิดว่าเฮ้ยเกมรับกูดี ไปตั้งรับแม่งทั้งนั้นแทนที่จะหาประตูเพิ่มแทนที่จะแบบว่าเฮ้ยเล่นเหมือนเดิม ทำได้ก็ทำ ก็เลือกที่จะลงไป ซื้อเกมรับแต่สุดท้ายก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ ความโดดเด่นเมื่อคืนก็คงจะเป็นเกมรับของลิเวอร์พูลแหละหนูว่าก็ถือว่าไม่ประมาท ไม่ผิดพลาดกันแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่นะครับทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็เวอร์จิลฟานไดค์ นะครับก็ แล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันก็ถือว่า ทำเกมได้ดีพอสมควรเมื่อคืนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไรอันกราเฟนแบร์กคือค่อนข้างที่จะ smooth เกือบทุกตัวนะหนูใช้คำว่าเกือบทุกตัวส่วนใหญ่ดีกว่าเอาว่าส่วนใหญ่เล่นดีก็ทำให้ทีมมีชัยชนะแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งดีใจไปถึงแม้ว่ามันจะเป็นชัยชนะ ที่มันได้มาอย่างยาก อย่างแสนลำบากในบ้านของซันเดอร์แลนด์แต่สุดท้ายแล้วหนูว่ามันก็เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆคนที่เราโฮ่ฮ่าเฮ้อจากการผิดหวังจากเกมที่เราแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถือว่า อ่ะ เอานะยังมีลุ้นนะในเมื่อคู่แข่งเขาพลาดให้เราแล้วอ่ะ เขาเสมอให้เราแล้วอ่ะใช่ไหมเขาเสมอให้เราทั้งสองทีมทั้งเชลซีและแมนยูเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลก็มีหน้าที่ตั้งหน้าตาที่จะไล่ล่า นะครับไล่ล่าขอเป็น1 ใน 4ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ เกิดอะไรขึ้นแต่ก็ถือว่า1 ลูก 3 แต้มก็เอาอ่ะจะชนะมากชนะน้อยสุดท้ายมันชนะมันดีหมดอ่ะถูกไหมล่ะ นะก็แฟนลิเวอร์พูลคิดเห็นเป็นประการใดนะครับมีจุดไหนที่หนูลืมนึกลืมพูดสามารถพิมพ์เสริมกันมาได้นะฮะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะได้นึกออกว่าเฮ้ยจุดนี้ใช่ว่ะนะครับก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นคำสาปหรือเปล่านะ แบ็คขวาของเรานะครับ เจ็บหมดตั้งแต่ เราไม่มีเทรนต์นะครับคอนเนอร์แบดลี่ฟิมปงรวมถึงตัวใหม่ล่าสุดที่เราซื้อมายังเจ็บยังไม่มาทีมยังเจ็บ วัตรุเอนโดลงมาก็เจ็บโซบอสไลลงมาเล่นแทนก็โดนใบแดง แต่ก็โดนแค่นัดเดียวเดี๋ยวนัดหน้าก็ได้ลงแล้วนะฮะก็ ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ยินดีกับเด็กหงส์ทุกหมู่เหล่านะครับ นั่นแหละ ฟุตบอลเป็นอย่างนี้แหละครับความคลาสสิกของมัน บางวันที่เราไม่คาดคิดว่าเฮ้ยมันจะมามันก็มา บางวันที่เราคิดว่ามันเฮ้ยมาแน่ๆแม่งไม่มา ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ก็ยินดีด้วยนะครับก็ขออนุญาตทีมอื่นนะฮะขออนุญาตดีใจสักนิดนึงนะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่แซง ตาม3คะแนนตาม2คะแนนแต่ก็ตามนิดหน่อยนะ ก็ยังได้ลุ้นนะ1 ใน 4ยังได้ลุ้นก็ลุ้นกันไปยาวๆนะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะ ไม่ต้องท้ายคลิปพูดเลยก็ได้ ไปซะแล้วนะครับโทมัสแฟรงค์นะครับพ่อใหญ่แห่ง สเปอร์นะฮะโดนไล่ออกนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ บรรดา น้ำแมวด้วยนะครับแล้วก็พลพรรคเด็กไก่ทุกคนนะฮะที่โทมัสแฟรงค์ นะโค้ชกุนซือได้ถูกปลดออกแล้ว <laughs> หลังจากที่พาสเปอร์ลงไปอยู่โซนท้ายตารางนะครับอาจจะยังไม่หนีตกชั้นแต่ว่าห่างโซนตกชั้นไม่เยอะ นะครับถึงแม้ว่า จะมีผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคุ้มกะลาหัวก็ไม่รอดนะครับ ส่วนอาร์เนอร์ชล็อตก็พวกเราก็ทวงกันต่อไปนะครับเดี๋ยวว่ากันจบฤดูกาลค่อยมาประเมินกันเนาะ อ่ะขออนุญาตนะฮะใครคิดเห็นเป็นประการใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆพี่ๆนะครับรวมถึงแฟนบอลทีมอื่นด้วยใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้น้องหน่อยนะฮะขอบคุณมากใครกด sub ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยขอให้ทำอะไรก็เจริญเจริญสาธุ มาเว้ย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มีเหมือนกันนี่ ก็ทำได้นี่ฮะ สิ่งที่คนอื่นเขาไม่เคยทำเราก็ทำกันนี่ เอาก่อนอื่นนะฮะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตทุกๆคนนะครับ ขออนุญาต ทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นเด็กปืนเด็กหงส์นะฮะเด็กไก่เด็กอาร์เซนอลเด็กซิตี้รวมถึงเด็กผีด้วยนะครับเด็กเชลซีเด็กทุกทีมนะครับรวมถึงแฟนๆซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับขออนุญาตได้ไม่สุดยอด ก็มาเด้ ก็มาเด้ <laughs> ก็มาเด้ไอ้สัสมีเหมือนกัน <laughs> หนูเชื่อว่า แฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆคนก็ <laughs> อารมณ์เดียวกันหนูเหมือนกันนะครับก็คือ หลังจากที่ เรา บุกนะฮะไป กำราบแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับทีมซึ่ง ยังไม่แพ้ใครในบ้าน นะครับสำหรับฤดูกาลนี้ ก็เป็นลิเวอร์พูลนะฮะทีมแรกที่บุกไป ชนะได้นะครับแล้วก็คว้า3แต้ม ก็อย่างที่หนูบอกเมื่อวานหนูไม่ได้ออกตัวนะดูจากฟอร์มการเล่นหลายๆทีมที่ซันเดอร์แลนด์เจอกับทีมใหญ่ๆเจอกับ ทีมในบ้านตัวเองเนี่ย ทั้งแมนซิตี้ทั้งอาร์เซนอล ดูแบบ เกมไล่บทไล่บี้ไล่ press ดุดันเริ่มเกมมาก็เหมือนว่า จะเป็นแบบนั้นนะ แต่สักพักหนึ่งก็นึกยังไงไม่รู้ ก็กลับไปตั้งรับ ลึก คงจะนิมิตขึ้นได้ว่าเฮ้ย ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาแพ้ทางไอ้บอลรับลึกเว้ย รับแน่นๆแล้วเดี๋ยวมีจังหวะเดี๋ยวโต้กลับ ไม่รู้ว่าโค้ชซันเดอร์แลนด์กับผู้เล่นคิดแบบนั้นหรือเปล่านะก็เลยลงไปรับลึกทีนี้ก็ เราก็จะเห็น ลิเวอร์พูล นะครับ ออกซ้ายออกขวาเหมือนเดิมนะครับพยายามเข้าไปทำแต่ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหนูเห็น อย่างหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงไปคือพยายาม ยิงไกลกันมากขึ้น หน้าหัวกะโหลก หน้ากรอบเขตโทษไม่ว่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กาเฟนแบก หรือจะเป็นโคดี้กักโปฟันไดอะไรเงี้ยพยายามยิงไกลเราได้เห็นคือในเมื่อเจาะไม่เข้ามันก็ยิงไกลก็ถูกแล้ว ถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นยิงไกลหรือว่าจะเปิดครอสเข้าไปเพื่อไปลุ้น มันไม่จำเป็นจะต้องมาต่อบอลซ้ายต่อบอลขวาเพื่อทะลุช่องอย่างเดียว นะครับ ก็ อย่างหนึ่งนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ฟอร์มการเล่นของโคดี้กักโปกับโมเมตาล่าปีกทั้งสองฝั่งเนี่ยดูอ่อนกำลังลงในฤดูกาลนี้ นะครับหรือว่าในช่วงหลังๆนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ หวือหวาหรือตื่นเต้นซาร่านี่มียิงทั้งซ้ายทั้งขวานะ แต่ก็ไม่เข้ากรอบนะครับมีอยู่ลูกหนึ่งฟอเรนเวียสล็อกขวาแล้วยิงซ้ายไปชนโคนเสาเหลี่ยมนอก ออกไปลูกนั้นแหมน่าเข้าเหลือเกินนะฮะ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าณตอนนี้นะฮะฟอเรนเวียสเป็นเดอะแบกของทีม เป็นกองกลางที่บัญชาเกม ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับแล้วก็ฟอร์มดีต่อเนื่อง อย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า มันน่าใจหาย อีกแล้วเหรอวะ ใช้คำว่าอีกแล้วเหรอวะหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลคำเดียวกับหนูเลย อีกแล้วเหรอ แบ็คขวา